ษาพระหรือว่าภาษาธรรมกับภาษาภาษาคนอาจจะไม่เหมือนกัน ภาษาชาวบ้านทั่วไปถ้าพูดถึงเรื่องกรรมเนี่ยเป็นเรื่องไม่ดี เรียกว่าเป็นเวรเป็นกรรมอะไรไปอย่างนั้น ถ้าเป็นเรื่องดีก็จะพูดถึงว่าเป็นบุญ ถ้าใครได้ประสบปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตประสบความลำบากประสบความทุกข์ในชีวิตเขาก็ชาวบ้านก็จะเรียกว่าโอ้กรรม แต่ถ้าใครเจริญรุ่งเรืองประสบผลสำเร็จในชีวิต ชาวบ้านก็จะบอกว่าโอ้บุญของเขา วาสนาของเขา แต่ในทางภาษาธรรมภาษาพระคำว่ากรรมนี่เป็นคำกลางๆถ้าทำดีเราก็เรียกว่ากรรมดี ถ้ากรรมชั่วถ้าทำชั่วเราก็เรียกว่ากรรมชั่ว นั้นกรรมนี่เป็นคำกลางๆอยู่ที่ว่าเราจะทำดีเป็นกุศลกรรม หรือว่าทำชั่วเป็นอกุศลกรรม นั้นนั้นเป็นภาษาพระอันนี้ให้เข้าใจตรงกันก่อนว่าคำว่ากรรมไม่ใช่ว่าจะกลายเป็นว่าไม่ดี อยู่ที่ว่าทำอย่างไรเพราะว่ากรรมในภาษาพระนั่นเรียกว่าเป็นการกระทำการกระทำของเรานั่นแหละมันมีผล ว่ามีผลอย่างไร ในการแบ่งประเภทของกรรมหรือว่าการแบ่ง กรรมออกท่านบอกว่า แบ่งออกเป็นสิบสองอย่าง ก็จะจัดเป็นชุดเป็นชุดไป ชุดละชุดละสี่มีอยู่สามชุดกรรมถ้าแบ่งตามหน้าที่เขาเรียกว่าจัดกรรมตามหน้าที่ ของหน้าที่ของกรรม คืออย่างไรหนึ่ง ชนกกรรม ชนกกรรมนี่กรรมมีหน้าที่ให้กำเนิดให้ไปให้เกิด กรรมส่งไปให้เกิดเหมือนกับมารดากับลูกกับบุตร ชนกกรรมเรียกว่าให้เราไปกำเนิด ในภพต่างๆชนกกรรมนี่มันเป็นผลมาจากอาจินกรรมคือกรรมที่เราทำบ่อยๆหรือว่าพหุลกรรมกรรมที่เราทำตั้งแต่ชาติปางก่อน กรรมนี้แหละจะส่งให้เรามาเกิดเรียกว่าเป็นชนกกรรม เรามาเกิดเป็นมนุษย์ได้ก็อาศัยชนกกรรมเนี่ยเขาเรียกว่ากรรมที่ให้กำเนิดให้เกิดส่งมาให้เกิด เมื่อ กรรมให้มาเกิดแล้วตัวต่อมาก็จะเป็นอุปถัมภ์ภพกรรม อุปถัมภกรรมนี้ก็คือจะเป็นตัวสนับสนุน อย่างเช่นว่า คนที่ ชนกกรรมแต่อดีตชาติส่งมาให้มาเกิดในชาตินี้เกิดมาเจริญรุ่งเรืองเกิดมาในฐานะที่ดีเกิดมาในฐานะที่พร้อมครอบครัวร่ำรวย เมื่อเกิดมาแล้วยิ่งทำความดีการทำความดีนี้เขาเรียกว่าเป็นอุปถัมภ์ คือจะยิ่งทำให้เราดีให้เจริญขึ้นเรื่อยๆเขาเรียกว่าอุปถัมภกกรรมหรือว่าอุปถัมภ์พระกพระกกรรม ส่วนกรรมต่อมาเขาเรียกว่าอุปีรกกรรมคือกรรมที่บีบคั้น หมายความว่าถ้าเราเกิดมาในตระกูลอย่างเช่นเกิดมา